ครับพี่สายชนเนาะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
เออ ได้ยินข่าวว่า พี่เอาอะไรมาทานถึงว่าสุขภาพดีพี่เป็นโรคอะไร
อ๋อก็ปวดหลัง
ปวดหลัง
อ่ามีก็มีไขมันทั้งความดัน
อืม
<coughs> เบาหวานก็กินคุมอยู่ครับ
กินคุมอ๋อกินคุมโย
ครับก็มี
แล้วที่ว่าพี่ทานนี้พี่ทานตัวไหน
ทานเคดีเนี่ยครับ
ไหนครับจับยกขึ้นนี่อ๋อ
นี่ครับ นี่ครับ
อ๋ออ๋อ
ทานเคดีเนี่ย
อ๋ออ๋อ
พอตอนหลังๆนี่ก็ไป หาหมอนี่ก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อ
เหลือความดันก็เหลือน้อยอ่ะ
เรื่อง น้อย
ครับ
อย่างไขมันล่ะ
น้ำตาลลดลงมากเลย
เว้ยทำไมมันดีขนาดนั้นล่ะ
อ่า ดีดี
แล้ว
ดีมากเลยครับ
โทษทีนะ
รู้สึกอะ
แล้วพี่ทานยังไง
ก็ทาน
วิธีทานที่วิธีรับประทาน
ก่อนนอน
ก่อนนอน
หรือฝาเอง
ทีละฝา
ก่อนนอนฝาเดียว
มี
ฝาเดียวใช่ครับครับ
ฝาเดียว แล้วตามด้วยอะไรไหม อย่างน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาเนี่ย
ก็
หรือก๊อกอย่างเดียวเลย
ใช้น้ำเย็น <laughs> ใช้น้ำธรรมดาเลยครับน้ำเปล่าเรานี่แหละ
น้ำเย็นอ๋อ อัน
กินกับน้ำเปล่า
ที่ในความรู้สึกจะถามแทนเนาะที่ฟังว่ากี่วันพี่ทานพี่ถึงรู้สึกว่า รู้สึกตัวว่าเออมันดีขึ้นนะ
อ๋อ
แบบมันผิดปกติในร่างกายเลยว่าเออเหมือนจากที่เหมือน เราเคยเหนื่อยอาจจะไม่เหนื่อยก็ได้แล้วแต่บุคคลแต่
อ่าใช่ครับ ก็มีแรงงานมีแรงทำงานดี
กี่วันที่รู้ว่าปึ้งเนี่ย
ประมาณสักเริ่มแรกเลยก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม โอ้รู้สึกตัว
อาทิตย์หนึ่งอ่าใช่ครับอาทิตย์หนึ่งขึ้นไปรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ
อ๋อ อืมอืม ดีขึ้นเยอะ
อ่าครับ
อืม
ทำงานก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อ่าครับ
โอ้ทานตัวนี้เลยเนาะเคดีนี่เนาะ
ครับ
อืม
แต่เวลาไปหาหมอหมอนัดก็โอเค
โอเค
รู้สึกว่าดี
อืมแล้วพี่ดีใจไหม
โอ้ดีใจครับ
ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาช่วยเนี่ยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อืม
แต่ก่อนเราก็รู้จักมานานแล้ว
อ่า
ตั้งแต่พี่สาวอ่ะ
อ่า
ใช้จุดเนี้ยกินมา
อ่า
เป็นตังโกจับเก่านะ
ครับ
โอ้โห
เอ้าถามอีกความรู้สึกแพงไหมตัวนี้
ไม่แพงครับ
ไม่แพง
ครับ
ที่แรกคิดว่าแพงไหม
คิดว่าแพงอยู่
แต่ตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่แพงครับ
ไม่แพง
ครับ
เอาบอก
เราได้โอ้กลับสุขภาพกลับมาแบบนี้
อืม
ถือว่าคุ้มมาก
อืม
คุ้มมาก
อ๋อ
ครับ
ถือว่ามีเงินแสนเงินล้านถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็ไม่เอาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อื
ครับ
มโอเคโอเค
อืม
อ่ะโอเคเอาบอกถ้าใครเหนื่อยๆแบบ
ดี
ไม่กระชุ่มกระชวยก็บอก
อ่า ครับ
พี่น้องหน่อยอ่ะ
กินแล้วดีอะครับกินแล้วดีกินกินต่อเนื่องไปตลอดอะ
อืม อืม อืมอืม
มีประโยชน์มากมายเลยครับแข็งแรง
อื มอืมอืม
ครับผม
โอเคโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับข้อมูลเนาะ
ครับครับครับผม